จากยามเช้าวัดป่า ของงานปฏิบัติธรรม นี่ก็เป็นวันที่ห้า จะเริ่มเปิดงานมา ตอนนี้แม่ขาวกำลังพักผ่อน นิดน้อยก็จะได้เข้าสู่ การทำกิจกรรมภาคเช้า นั่นก็คือการเดินจงกรม เราก็เฮ็ดอยู่ทุกเช้าทุกเช้านั่นละ อันนี้เพิ่นพักผ่อน ฉันข้าวต้มภาคเช้าอยู่ เอออีกสักครู่ก็จังค่อยสิได้ย่าง ทำภารกิจ เราก็ได้เฮ็ดในย่างซุมื้อนะตามภารกิจนั่นละ ของนักปฏิบัติ ของแม่ขาวเฮา จักหน่อยก็จะได้ร่วมกัน ย่างจงกรม กิจกรรมภาคเช้าก็สิเกิดขึ้นร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะ ย่างมานั่นนำกัน
แสดงว่าเออไอ้นี่พอใจลูกหลานใช้ง่ายคนนู้น
เออ
น่ารักไปอยู่
มันจะอยู่ฮอดแล้วเพิ่นว่าจังสิเมื่อ
คนใช้ง่ายบอกง่ายฟัง
ตามภาวะค่ะ
พูด
เอ้ยอยู่พุ่นละอีบ่จักกี่มื้อก็จบแล้ว
ครูบาอาจารย์ก็เรียกว่าผู้ใช้เกิดมีขารมคือชอบใจมันกินในใจเกิดตอนไหนก็เกิดขึ้นตอนที่เราอยู่
นี่สถานปู เออ อีหยังนี่
กับร้านกับเอื้อกับ
วังน้อยคำบูชาองค์พระนาคราช
ก็ไม่ถูกใจเรา
เออเพิ่นเฮ็ดไว้
อันนี้เนี่ยคือธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนแต่เราว่า
พี่ให้น้องได้มาสักการะกราบไหว้
โอ้เกิดอยู่
เอออยู่บริเวณวัดป่า
เกิดอยู่ตรงนี้แต่เราไม่เคยคิดว่า
เออ วังน้อยองค์
เฉพาะหน้าในเราทุกวัน
นาคราช
เกิดในปัจจุบัน
ปิโยเทวะ
แต่เราไม่เคยเห็น
เออ นี่คนมาเคารพกราบไหว้
อันนี้แหละจึงให้มีสติสัมปชัญญะ
เอาไม่ตนเฮา
กำหนดและรู้รู้รู้ตาม
ตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มันก็สมโมไป
ภาวะ ตามความเป็นจริงในปัจจุบัน
เพื่อดึงให้พวกแม่เขาเขามารวมกัน
ทำอะไรที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ร่วนเล่นคอนแกนก็ควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้
ตั้งแถว เข้างาน เดินปฏิบัติเดินจงกรมในภาคเช้าภารกิจไปสนะ อันนี้ไทยสัปปายะวัดให้เพิ่ง
นี่แหละท่านเรียกว่าให้เรามาปฏิบัติธรรม
วัดเพิ่นก็ถือว่าใหญ่กว้างขวาง
แล้วก็ฟังครูบาอาจารย์ที่จะอธิบายให้เราเข้าใจ
ศาลากำลังบักใหญ่ ศาลากำลังบักใหญ่หุ่นปั้นนาค
เออถ้าเราเป็นอย่างนั้นวันหน้าเราจะตั้งใจ
นาคราชนาคเสียนขึ้นบันได
มีสติสัมปชัญญะ
สองตัว
พอมันเกิดขึ้นเราจะได้รู้ว่าของจริงมันเป็น
ขึ้นไปบันไดศาลา
ไม่ใช่แต่คำ
ทางขึ้นศาลา เป็นกองหน่วยการเพิ่นก็ตั้งอยู่เพิ่น
ได้ยินแต่คำพูดครูบาอาจารย์ท่านได้ฟัง
ให้เบิ่ง
แต่เราก็ไม่ได้พบเห็นกับตัวเอง
สัปปายะวัดป่า ปัญญาโพธิราม
ไม่เข้าใจแต่ฟังเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจเพราะเราไม่ได้
ที่ว่ากว้างขวางอยู่เอ้าไม่หยังพักกันแล่นมาหยังบ่นี่
ตัวของเรา ทีนี้ถ้ารู้แล้วเราก็จะเข้าใจในตัวของเราเอง
จะเลยจะเลยมาหยังสองตัวนี่
อ่านี่ก็เป็นธรรมะ
แล่นให้เลยอันนี้ก็จัดโตไว้ไม่ออกเพิ่นสิมาใส่บาตร ยามมื้อเช้า
อาเข้ามาเด้อบัดที่นี่จะได้สัมปทาน
เออ ตักบาตร ประมาณสามสี่โมง
จงกรม
ออกญาติโยมในบ้านออกมาใส่บาตร
เขากองเขาเนี่ย โอ้ย ยกเลย
เดี๋ยวจัดตัวไว้ เออเช้าฝนสงสีลินฝนลง ลินมา นี่หอระฆังเพิ่น ทางเดินจงกรมเป็นป่ารอดไป ออกกับเขาเสียเห็นแล้วละให้เบิ้ง นี่เบิ้งพรม อันนี้เป็นเฮ็ดใบ พรหมพระพรหม เออเพิ่นเฮ็ดเป็นหอไว้กินปลา หรือว่านั่นเด้พุ่นศาลาน้ำบักไงศาลาเพิ่น ไทยคุณพ่อคุณแม่เมืองสัปปายะ วัดป่าปัญญาโพธิราม กว้างหุ่นทั้งในก็มีอยู่บ่ทันได้เข้าไปในป่า เป็นดงใหญ่นี่ไทยจะอยู่ข้างนอก ด้านศาลา นี่ญาติโยมสิมาตักบาตรนี่แหละยามมื้อเช้า ตักบาตรนี่แหละพี่น้องในบ้านออกมาหลายร้อยคน ร่วมใส่บาตรจะคุณคุณเจ้า กับนักปฏิบัติธรรมเฮา คุณ ให้บรรยากาศวัด ให้พี่ให้น้องเบิ่ง วัดป่า โพธิปัญญารามบ้านเหล่าบ้านฝ้าย บ้านเหล่าบ้านฝ้าย ไทยคุณพ่อคุณแม่เบิ่งสัปปายะ เอิ้นทางขึ้นศาลา หนักไง หนักเจ็ดเสียน เจ็ดหัว นี่แหละ ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะ อ่ะโมทนาสาธุ